สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับโยอีกแล้ว <laughs> จากที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนาะ โควิด สิบเก้า ที่มาจาก เอ่อ ทหารอียิปต์ที่ ที่จังหวัดระยอง แล้วก็ลูกสาวของ ลูกสาวหรือลูกชายวะ ลูกสาวของอุปทูตซูดาน ที่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เอาจริงๆเราก็แพนิคเหมือนกันนะ เราก็กังวลเหมือนกันว่าแบบมันจะมีสเปซรอบสองหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยหาข้อมูลมา เพื่อที่จะอย่างแรกก็คือ make sure กับตัวเองด้วยว่า เออ กูไม่เสี่ยงใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลายๆคนคืออยากจะมาเผยแพร่ข้อมูลให้กับหลายคนที่กำลังกังวลว่าเฮ้ย เชี่ยแล้วกูต้องทำไงวะ มันจะสเปซรอบสองไหม กูติดหรือยังวะ กูเป็นกลุ่มเสี่ยงไหม เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ฟังเนาะว่ามีอะไรประมาณไหน อะไรยังไง ก็ขอเริ่มต้นจากไทม์ไลน์ระยองก่อนละกัน ไทม์ไลน์ระยองนะคะ จะอยู่ที่วันประมาณวันที่สิบแปด เอ้ย ประมาณวันที่แปด ถึงวันที่สิบเอ็ด กรกฎาคม ก็คือวันพุธถึงวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ อ๋อ วันนี้วันที่สิบห้า ใช่ไหม ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตถึงวันนี้ <laughs> ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ จะพยายามมาไล่เรียงให้ได้ฟังกัน ได้ชมกันเนาะ คือเราก็แพนิคนั่นแหละ เราถึงหาข้อมูลมา <laughs> เริ่มจากวันที่ แปด กรกฎาคมค่ะ คืนวันพุธที่ผ่านมา เวลา สิบเก้านาฬิกา หนึ่งทุ่มที่สนามบินอู่ตะเภา ทหารอียิปต์หรือลูกเรืออียิปต์ สามสิบเอ็ด คนเนาะ ก็ขอลงจอดพิเศษที่สนามบินอู่ตะเภา ขอ คือจริงๆแล้วเขาจะต้อง ต้องไปลงที่สุวรรณภูมิ แล้วตรงสุวรรณภูมินั้นน่ะ มี state quarantine อยู่แล้ว ก็คือมีเป็นโรงแรม มีเป็นที่พักที่สำ- สำหรับการกักตัวอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอเปลี่ยนจุดหมายมาลงที่สนามบินอู่ตะเภา เขาไม่มีตัว support ในตัวนี้ อ่า ทีเนี้ยเวลาห้า ประมาณห้าทุ่มของวัน วันพุธที่ผ่านมาวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ ทางลูกเรือ สามสิบเอ็ด คน เขาก็เลยไปพักที่โรงแรมปกติ ซึ่งก็คือโรงแรมดีวารี สาเหตุที่เลือกโรงแรมปกติเพราะว่าโรงแรมดีวารีนี้เพราะว่าเป็นโรงแรมที่คนไม่เยอะ อ่า อันนี้ อันนี้เขาแจ้งมาเนาะ ซึ่งเราก็แบบไม่รู้ ไม่ได้อยู่ระยอง <laughs> เออ ถึงทำงานบ้านจัดสรรอยู่ระยอง กูก็ไม่ ไม่รู้ ไม่ได้อยู่ระยองไง ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นในวันที่ เก้า กรกฎาคม ที่ผ่านมาก็คือวันพฤหัสนี้ ตีห้าครึ่ง ออกจากสนามบินอู่ตะเภาไปทำภารกิจทางทหาร แล้วก็เติมน้ำมันที่เฉิงตูประเทศจีน กลับมาประมาณห้าทุ่มครึ่ง กลับถึงอู่ตะเภาแล้วก็กลับโรงแรมในตอนตีสอง กลับโรงแรมในตอนตีสองของวันที่สิบกรกฎาคมก็คืออยู่สนามบินถึงถึงประมาณนั่นแหละ ดึกหน่อย กลับโรงแรมตอนตีสอง หลังจากนั้นตอนวันที่สิบกรกฎาคมก็คือวันศุกร์ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ลูกเรือ ยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งคนติดเชื้อ ได้ไปเดินเท้า ไปเที่ยวที่ห้างแหลมทอง คือห้างแหลมทองอันเดียวกับห้างแฟชั่นหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ น่าจะใช่ ขอคนระยอง ใครที่เป็นคนระยองช่วยบอกหน่อย <laughs> ว่าใช่ห้างเดียวกันหรือเปล่า แล้วในเซตนี้ เขาเดินทางกลับโรงแรมไป เขาเดินทางกลับโรงแรมประมาณบ่ายสามโมงของวันเดียวกัน ก็คือกลุ่มเนี้ย ยี่สิบเจ็ด คนที่มีคนติดเชื้อไปด้วยอ่ะ เขาอยู่ที่ห้างแหลมทองตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าถึงบ่ายสาม อ่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง ประมาณบ่ายสอง ถึงหกโมง มีลูกเรือสี่คน เดินทางไปที่ห้างเซ็นทรัลระยองผ่านแท็กซี่ คือเช่าแท็กซี่ไปแล้วก็เรียกแท็กซี่คันเดียวกันกลับมา อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ประมาณบ่ายสองถึงหกโมงเย็นของห้างเซ็นทรัลระยองนะคะ ซึ่งในวันเดียวกันนี้ วันที่สิบกรกฎาคมนี้ที่ผ่านมาเนี้ยแหละ ศูนย์ หน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่ออำเภอเมืองระยอง ได้ขอเข้าไปตรวจคัดกรอง ก็มีการ discuss กันนิดนึง มีการ ต้องเอาตม.เอาตำรวจมา มาขออนุญาตขอตรวจนิดนึง เพราะทางลูกเรือยี่ ลูกเรือ สามสิบเอ็ด คนนี้ เขาบอกว่าเขามีใบ เขามีผลการตรวจมาจากต่างประเทศแล้ว ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าตรวจมาจากกรุงไคโรประเทศอียิปต์ หรือตรวจมาจากปากีสถาน หรือตรวจมาจากเฉิงตู เออ ซึ่งนางแวะหลายประเทศเหลือเกินอ่ะ เนี่ย ตรวจมาจากประเทศไหนวะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็หน่วยเนี้ยเขาเรียกว่า ซี ดี ซี ยู เขาก็ขอมาตรวจคัดกรอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีผลเป็นลบก็คืออาจจะไม่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ย แต่ยังไงเขาก็ต้องเก็บตัวอย่างส่งตรวจ ซึ่งทางหน่วยเขาก็เข้าไปตรวจที่โรงแรม แล้วในโรงแรมเนี้ย ก็ลูกเรือ สามสิบเอ็ด คน กัปตันพักห้องเดี่ยวห้องหนึ่ง ที่เหลือแบ่งกันเป็นคู่คู่คู่ก็คือ มีอยู่ สิบหก ห้อง มีอยู่ สิบหก ห้อง พักกันสองคนอยู่ สิบห้า ห้องกับกัปตันพักคนเดียวหนึ่งห้อง เดี๋ยวข้อมูลนี้จะมาเมนชั่นต่อไป แล้วในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกสาม ก็คือวันเสาร์ที่ถึงที่ผ่านมานี้ เวลา สิบเอ็ด โมง ก็คือกลับอียิปต์ค่ะ โดยที่เวลา สิบเอ็ด กรกฎาคม วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ผลตรวจออกมาแล้ว แต่ว่าหนึ่งรายไม่ชัดเจนว่าแบบ คือ คือไม่ได้มีผลเป็น เนกาทีฟ ชัดเจนอะไรเงี้ย เขาก็เลยต้องส่งตรวจซ้ำอีกรอบ แล้วผลตรวจซ้ำเนี้ยออกมาในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ ยืนยันว่าหนึ่งรายเนี้ย ติดเชื้อนะ หลังจากนั้นมาค่ะ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี หกสาม อ่า เดี๋ยวนะ วัน วันที่ สิบสาม ก่อนเนาะ วันที่ สิบสาม ก็ข่าวออก วันที่ สิบสาม ข่าวออกว่ามีคนติดเชื้อเพิ่ม สิบสาม หรือ สิบสอง อะโย อันนี้โยไม่ชัวร์นะ แต่โยได้ข่าวประมาณวันที่ สิบสาม หลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ ค่ะ ก็มีการสั่งปิดโรงเรียน สิบห้า แห่งในตัวเมืองระยอง ปิดห้าง อ่า ห้างเซ็นทรัลระยองก็แถลงข่าวขอปิดตัวเองเพื่อทำความสะอาด กลับมาเปิดอีกทีวันที่ สิบหก ก็คือวันพรุ่งนี้ และในวันนี้ก็มี อ่า โรงเรียนสาธิตมอรามที่ปิดเพราะว่ามีนักเรียนไปอยู่ในห้างแหลมทองด้วยในวันที่เกิดเหตุ แล้วก็มีคนที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก มีคนที่กลับมาจากระยองตรวจอีกห้าคน แต่ว่าอันเนี้ยผลออกมาว่าเป็นเนกาทีฟนะคะ ก็คือยังไม่ติด ทีเนี้ยตรงเคสเนี้ยของอียิปต์มีผู้เสี่ยงสูงอยู่ประมาณเก้าราย เป็นพนักงานโรงแรมดีวารี ประมาณเจ็ดราย แล้วก็คนขับรถตู้ที่สนามบินอีกสองราย ซึ่ง กลุ่มนี้เขาบอกว่ามีการตรวจแล้ว ไม่มีการติดเชื้อไม่พบเชื้อ แต่ว่าอีกประมาณ สิบกว่าวัน <laughs> จะพบเชื้อหรือไม่ ก็ต้องกักตัวเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีผู้เสี่ยงต่ำอีกเก้าราย ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษกับตม.ระยอง แล้วก็ หลายๆคนที่ไป จริงๆหลายๆคนที่ไปช้อปปิ้งไป walking อยู่แถวๆห้างแถวนั้น คนที่ไปใช้โรงแรมเดียวกันในวันเวลาเดียวกันนั้น ก็อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ ตอนนี้นะคะทางระยอง เขาก็มีให้ตรวจโควิดฟรีสำหรับคนที่มีความเสี่ยง ที่หน้าห้างเซ็นทรัลระยอง และปลัดสาธารณสุขก็ลงนามในหนังสือด่วนที่สุดแล้ว บอกว่าคนที่ไประยองมาในช่วงวันดังกล่าวก็คือ แปดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ สามารถติดต่อสสจ.จังหวัด คือทุกจังหวัดเลย ไม่ว่าคุณจะ ไประยองมาแล้วตอนนี้อยู่จังหวัดไหน ไปติดต่อสสจ.จังหวัดเพื่อตรวจคัดกรองได้ทันทีนะคะ ทีนี้เที่ยวบินที่ทางทหาร ลูกเรือ สามสิบเอ็ด คนนั้น โดยสารไปและโดยสารกลับก็คือ อ่า เป็นของการบินไทยค่ะ เที่ยวบินที่ อี จี วาย หนึ่งสองหนึ่งห้า อันนี้ขาไป เอ้ย อันนี้ขา ขาเข้า และ อี จี วาย หนึ่งสองหนึ่งหก ในขาออก โยไม่ชัวร์เหมือนกันว่านี้เป็นเที่ยวบินทางการทหารหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นเที่ยวบิน commercial ถ้าเป็นเที่ยวบินพาณิชย์ ใครที่ อยู่ ใครที่อยู่เที่ยวบินเดียวกัน ก็ ติดต่อสาธารณสุขนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ในสนามบินอู่ตะเภาในช่วงเวลา ทุ่มถึง ประมาณห้าทุ่มของวันที่แปดกรกฎาคมปีหกสาม แล้วก็ วันที่ ช่วงช่วงประมาณ เช้าช่วงเช้าของวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีหกสาม เพราะว่าในข่าวเขาไม่ได้เมนชั่นไว้ว่า ทางลูกเรือสามสิบเอ็ดคนถึงสนามบินถึงสนามบินอู่ตะเภากี่โมง เพราะฉะนั้น ช่วงค่ำถึงกลางดึกของวันที่แปดกรกฎาคม และ ช่วงเช้า ก่อน สิบเอ็ดโมง ของวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม ใครที่อยู่สนามบินอู่ตะเภาก็ สามารถไปตรวจได้เนาะ เพเซไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ส่วนเนี้ยคือโยก็ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงว่า อันนี้เป็นข้อสังเกตของเราคนเดียวนะ <laughs> เออ ว่าแบบ ด้วยด้วยระยะฟักตัวของโควิดเนาะทำให้ผลตรวจต้นทางมันไม่พบเชื้อ แล้วก็ พอมาตรวจปลายทาง ถ้าเกิดว่าประเทศปลายทางอ่ะไม่มีมาตรการป้องกันที่ดีพออ่ะ แล้ว มันก็คือการสเปรดได้อย่างง่ายๆเลยปะวะ ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆเขามีผลตรวจจากต้นทางมาแล้วไม่พบเชื้อทุกคน ซึ่งอีกอีกเคสหนึ่งอะจริงๆ ก็มีผลตรวจจากต้นทางเหมือนกันว่าไม่พบเชื้อ แสดงว่าระยะฟักตัวมัน มันก็ยังไม่พบเชื้อใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดการ quarantine ไม่ดีอย่างอย่างเคสเนี้ย มาเที่ยวห้างมาอะไร แม่งปล่อยเชื้อไม่รู้ตัวเลยอะ และ ตรวจจากต้นทางคือประเทศไหนวะ เพราะว่ากลุ่มนี้คือ เดินทางหลายประเทศมาก จากอียิปต์ไปปากีสถาน จากปากีสถาน มาไทยใช่ไหม แล้วไปจีน แล้วมาไทย แล้วกลับอียิปต์ เนี่ย ประมาณประมาณหก หก หกรอบเจ็ดรอบหลายรอบมากอะ่ะ สามารถได้รับเชื้อได้จากรอบไหนก็ไม่รู้อะ่ะ เนาะ และอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ การที่ลูกเรือเข้าพักห้องละสองคนทำให้ mate ของ mate หรือว่าคนที่ buddy หรือคนที่พักร่วมกันกับผู้ติดเชื้อ มีความเสี่ยงสูงมาก ซึ่ง mate คนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า เขาไปเที่ยวที่กรุ๊ปไหนอ่ะ คือกรุ๊ปยี่สิบเจ็ดคนที่ไปห้างแหลมทองหรือกรุ๊ปเซ็นทรัลอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ไม่มีข่าวออกมานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปห้างเซ็นทรัลระยอง ช่วงบ่ายสองถึงหกโมงเย็นก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ ก็ หลักๆของเคสนี้จะประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ไประยองมาหรืออยู่ระยองช่วงวันที่เกิดเหตุก็ตรวจฟรีค่ะ ไปตรวจเถอะ ตรวจฟรีปะวะ ไม่รู้ แต่ไปตรวจเถอะ ต่อไปเป็นไทม์ไลน์ของลูกสาวของอุปทูตซูดานนะคะ ลูกสาวของอุปทูตซูดานเนี้ย ช่วงวัน อ๋อ เมื่อกี้โย่พูดวันผิดไปนิดนึง เพราะว่าเขามาถึงไทยประมาณวันที่สิบกรกฎาคม ซึ่งมันตรงกับวันอะไรอะแป๊บนึงนะ ขอเช็คก่อน วันที่สิบคือวันศุกร์ค่ะ เอ้ย ศุกร์ปะวะ ใช่ ศุกร์ คืองี้ คือเขาอะไป ก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทย ทางครอบครัวเขาอะมีประมาณห้าคน คุณแม่เขาก็ คุณแม่และครอบครัว <laughs> เออ ก็คือพาทุกคนในครอบครัวไปตรวจในโรงพยาบาลในซูดาน ซึ่งผลออกมาว่ามันพบเชื้อ หลังจากนั้นพอผลออกมาไม่พบเชื้อ เขาก็เลยเดินทางมาที่ประเทศไทย โดยสายการบิน Egyptian Airlines เที่ยวบินที่ เอ็ม แซด สามสองเจ็ เจ็ด ถึงไทยที่ประมาณตีห้ากว่าๆของวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคมปีหกสาม น้อง น้องคนนี้เขานั่งที่นั่งประมาณ ยี่สิบสอง เอส นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยทุกคนตรวจคัดกรองที่สนามบินตามปกติอยู่แล้ว ล่ะ เพราะว่าไม่มี ไม่มีอาการเลยเก็บตัวอย่างไว้ ต่อมาค่ะ เขาก็นั่งรถส่วนตัวของสถานทูต ไปที่คอนโดของเขาในกรุงเทพ อ๋อ ลืมบอก ลง ลงสุวรรณภูมิ เออ อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตีห้าสี่สิบถึงประมาณเก้าโมงครึ่ง น่าจะถึงคอนโดประมาณเก้าโมงครึ่งแหละ แต่เราไม่ชัวร์ว่าเขาออกกี่โมงไง มาที่คอนโดส่วนตัวก็คือคอนโด วัน เอ็กซ์ สุขุมวิท ยี่สิบหก พักชั้น สิบเก้า ใช้ลิฟต์เบอร์สาม และในวันเดียวกันเขาก็ได้รับแจ้งว่าน้องคนนี้พบเชื้อ ทางครอบครัวก็เลยรีบติดต่อไปที่โรงพยาบาลทันทีให้ ให้นำรถ คือ คือให้รีบไปรักษา แล้วก็เดินทางพร้อม เดินทางด้วยรถสถานทูตพร้อมคนขับเหมือนกัน ก็คือไปรถส่วน ไปที่โรงพยาบาลด้วยรถส่วนตัว พักรักษาที่โรงพยาบาล อันเนี้ย อ่า โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ละกัน คือ คือจริงๆไม่ เราไม่ชัวร์ว่าเมนชั่นชื่อโรงพยาบาลได้เปล่า หลังจากนั้นมาค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกสาม คือระหว่างการรักษาตรวจพบว่าเป็นปอดอักเสบ ก็เลยส่งต่อไปที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ส่งต่อไปประมาณวันที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ แต่ในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ครอบครัวเขาที่สัมผัสใกล้ชิดอ่ะ ก็กักตัวอยู่ในคอนโดโดยที่ว่า ก็ ก็จะลงมาแค่ประมาณ สองครั้งมั้ง ก็คือพ่อเขาอะลงมาซื้ออาหารรอบนึง แล้วก็ลงมาเปลี่ยนรีโมทแอร์อีกรอบนึง เปลี่ยนรีโมทแอร์กับคอนโด งงๆว่ะอันเนี้ย แต่ว่าตามข่าวเขาคือประมาณนี้ก็เลยโอเคตามประมาณนี้แล้วกัน และในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมก็คือตัวผู้ป่วย ตัวน้องเขาก็คือย้ายโรงพยาบาลไปที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติอย่างที่ โยบอกไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ คนในครอบครัวทั้งหมดหรือผู้สัมผัสในครอบครัวทั้งหมด ย้ายไปที่บ้านพักในสถานทูตซูดาน ซอยสวนพลู แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมก็คือมีโรงโรงเรียนสามเสนและโรงเรียนสายน้ำผึ้งที่ประกาศปิดเรียน เพราะว่า โรงเรียนสามเสน อันนี้ อันนี้ไม่ชัวร์ของโรงเรียนสามเสนเนาะ แต่สายน้ำผึ้งเขาบอกว่า เขาเหมือนไม่ ไม่แน่ใจว่า มีทางครอบครัวผู้ป่วยอะไรเงี้ย ออกมาแถวนั้นหรือเปล่า เขาก็เลยปิดไว้ก่อน เคสนี้นะคะ มีผู้เสี่ยงสูง อยู่เจ็ดราย ก็คือเป็นคนในครอบครัว สามราย คนขับ หนึ่งราย เจ้าหน้าที่สถานทูต หนึ่งราย แล้วก็คนขับรถตู้ สองราย แล้วก็มีผู้เสี่ยงต่ำ ประมาณ สิบห้า ราย ก็คือคนที่ใช้ลิฟต์เบอร์สามในคอนโด วัน เอ็กซ์ สุขุมวิท ยี่สิบหก ชั้น สิบเก้า ในวันศุกร์ต่อจากครอบครัวนี้ เนาะ เคสนี้ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็มี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็น rumor หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นข่าวจริง ว่าสาธารณสุขก็แถลงว่า จริงๆแล้วอ่ะ ตรวจเจอตั้งแต่ ที่สุวรรณภูมิแล้วแหละ แต่ว่า ด้วยด้วยความเป็นสิทธิทางการทูตอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ชัวร์ แต่ว่า ณ จุดจุดนี้นะคะ เอา เอาตามความคิดเห็นเราเลยนะ ก็คือ ตัวใครตัวมันแล้วอะมึง <laughs> ตัวใครตัวมันคืออะไร ไม่มีใครที่เกิดที่จะ รับรองความปลอดภัยตัวเราได้เท่าตัวเองอะ ก็ กาดอย่าตกอะ <laughs> เออ ถึง ถึงประเทศจะกาดตกยังไง ตัวกูเนี่ยแหละ ก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนว่าแบบกาดตัวเองต้องไม่ตกนะ อืม ถ้า ถ้าเกิดกาดตกระวังโดนน็อกเอาท์นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราคิดนะว่า เฮ้ย ถ้าเปิดประเทศจริงจังแล้วมาตรการยังไม่ชัวร์ ยังไม่ ยังเป็นประมาณเนี้ย คือกูสแกนไทยชนะแทบตายอ่ะ กู อะไรก็ไม่รู้อ่ะ สแกนแบบทุกร้าน ทุก ทุกร้านในห้างแล้วอ่ะ กลายเป็นว่า เอ่อ ประเทศไทยเปิดรับคนที่ติดเชื้อเข้ามาเองเหรอเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนะคะ มันมีข่าวอีกนิดนึงก็คือโคราชนะ เตรียมตัว เดี๋ยวโยกขอเปิดหาแป๊บนึง ก็จะมีโคราชนะคะ เตรียมตัวที่จะ รับ ทหารมาอีก เดี๋ยวนะ โคราชเตรียมตัวค่ะ รับทหารกลับจากฝึกที่ฮาวาย อเมริกา กักตัว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นายที่โรงแรมศรีพัฒนา ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้น่าไม่ชัวร์ว่าจะเป็นทหารไทยหรือว่าทหารต่างประเทศเนาะ แต่ไปฮาวายมากักตัว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นาย ทุกใครอยู่โคราชก็ อย่า อย่าเพิ่ง กาดตกกันนะ <laughs> ก็ใส่แมสนะคะ เจลแอลกอฮอล์ก็พกด้วย คือถ้ามือลอกมากก็ถุงมือไปเลย คือโย่มือลอกมากเลยตอนนี้แบบ เหี้ยมาก แล้วคือสิวขึ้นนะ แล้วก็ใส่แมสอะ อะไรเงี้ย ถามว่าคับแค้นใจไหมมาก พูดเลย ก็ ถ้าเกิดว่ามีล็อกดาวน์รอบสองเนาะ เตรียมตัวไว้ค่ะ เพราะอันเนี้ย เราก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนในทุกๆสถานการณ์ ช่วงนี้ใครก็เป็นเหมือนกันก็คือโดนเหมือนกันหมด ผู้ประกอบการ พนักงานประจำ ทุกๆคนคือโดนเหมือนกันหมด แล้วก็ เราก็เลยอยากให้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ตั้งสติเตรียมตัวเตรียมพร้อม เตรียมรับมือทุกๆอย่าง หาแผนสำรองแผนสองแผนสามแผนสี่แผนห้าไว้มากกว่าสองแผน ชีวิตคุณตอนนี้คือต้องมีมากกว่าสองแผนแล้ว ตอนนี้โยมีอยู่ประมาณ สามสี่ แผนแล้ว เพราะเราไม่รู้ว่าตัวสถานการณ์นี้มันจะเกิดไปถึงเมื่อไหร่ ขนาดมันดีขึ้นแล้วจนคลายล็อกดาวน์แล้วอะไรแล้ว มันยังกลับมาได้เลย แล้วอนาคตเราอะ ฝากไว้กับใครไม่ได้แล้วคือ worst case worst case ไว้ก่อนแล้วก็ รับมือให้ได้ เราไม่อยากเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายไง แต่ว่าในสถานการณ์ที่แบบว่า ธุรกิจหรือว่าในสถานการณ์กิจการการงานเราอะยังไงต้องมอง worst case ไว้ก่อนไง เนอะ ฝากไว้กับทุกคนนะคะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ขอให้ นับจากนี้ มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้รอดไปด้วยกัน ไทยไม่ต้องชนะก็ได้ ขอให้ไทยรอดก็พอ นะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม ใครที่ อ๋อ ใครที่เห็นว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ไปตรวจซะเนาะ อ่ะ ดูให้อีกที เน้นให้อีกทีสำหรับคนที่มีโอกาสเสี่ยงนะคะ สนามบินอู่ตะเภา เวลาค่ำ เวลาทุ่มถึง ห้าทุ่มของวันที่ แปด กรกฎาคม สนามบินอู่ตะเภา ห้าทุ่มครึ่ง ของวันที่เก้ากรกฎาคม ถึงประมาณตีสองของสิบกรกฎาคม สนามบินอู่ตะเภา ขอสนามบินให้รอดก่อน เช้าวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม ถึงสิบเอ็ดโมง ห้างแหลมทอง ประมาณสิบเอ็ดโมงยี่สิบถึงบ่ายสาม เซ็นทรัลระยอง ประมาณบ่ายสองถึงหกโมงเย็น สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตีห้าสี่สิบ ถึงประมาณเก้าโมงครึ่งของวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคม คอนโด วัน เอ็กซ์ สุขุมวิทเนาะ ลิฟต์เบอร์สาม หรือว่าชั้นเดียวกัน ชั้นสิบเก้า ตั้งแต่สิบกรกฎาคม จนถึงประมาณสิบสองกรกฎาคม เช้าเช้าเช้ามืด ที่ใกล้เคียง โรงเรียนสามเสน โรงเรียนสายน้ำผึ้ง ใกล้เคียง นะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ใช้สิทธิ์ตัวเองเนาะ ดีกว่าที่เราเพิ่งมารู้ว่าติดโควิด ตอนที่เราแพร่เชื้อให้คนอื่นไปแล้ว ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ